สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็พามาเที่ยวนะ งานเทศกาลอาหารบอลลูนนานาชาตินะ ที่สนามบินเก่าสกลนครนะ สว่างแดนดินนะ ซึ่งก็มีงานแบบว่าขายของนะ แล้วก็งานบอลลูน แล้วก็มีของกินเยอะปีนี้จัดงานดีนะ มีแบบมีเต็นท์กันฝนด้วยนะ เพราะช่วงนี้ก็เข้าแบบฝนตกบ่อยนะสำหรับงานนะ ปีนี้ก็โอ้โหมีดนตรีด้วยนะ มีการแสดงสดด้วยนะก็จัดตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะ สนามบินเก่านะ ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะ ของกินของใช้ราคาถูกมากนะ ก็ใครที่แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกไปไหนนะ แบบโอ้โห อยู่แต่ในบ้านเล่นแต่เกมหรือแบบพอทำงานแล้วก็ไม่ไปไหนนะ ลองแวะออกมาดูบรรยากาศข้างนอกบ้างนะ มาดูเทศกาลนะ โอ้บอลลูนในรูปเนี่ยดูเหมือนเล็กนะ จริงๆคือลูกใหญ่มากนะทุกคน <laughs> ก็เลยแบบเออยูก็เลยขยายบอลลูนนะ ให้รู้สึกแบบ มันใหญ่เหมือน feel แบบความรู้สึกเหมือนที่เราเห็น <laughs> คือเวลาเราไปเห็นอ่ะ มันลูกใหญ่ใช่ไหมคะพอมองในกล้องก็รู้สึกว่าเหมือนมันอันเล็กใช่ไหมเออ ความรู้สึกของคนถ้าไปดูบอลลูนนะ ก็จะมีบอลลูนลายต่างๆนะ เออในความรู้สึกของยูมันใหญ่แบบนี้เลย <laughs> ก็เลยซูมบอลลูนให้ดูแบบ อืม ให้มันดูแบบใหญ่เหมือนในความรู้สึกเราเนาะ เออ เพราะคนขึ้นไปนั่งได้นะสำหรับบอลลูนนะเออของเล่นเดี๋ยวนี้ก็น่ารักดีนะ คือมาดูแบบบางครั้งเราซื้อของออนไลน์บางทีก็ไม่เคยเห็นของจริง <laughs> ก็หลายคนนะ พลาดที่จะแบบ เออเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยออกมาเดินข้างนอกนะ คือบรรยากาศแบบสงสารแม่ค้ามากเลยนะ มีความรู้สึกแบบโอ้โหเห็นแล้วแบบกลัวคนจัดงานขาดทุนมาก <laughs> คือใครที่แบบเอออยู่แถวนี้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาช่วยอุดหนุนแม่ค้าที่นี่กันด้วยนะ ซึ่งก็โอ้โหอันนี้นะของกินนะบอกขอบอกว่าเยอะมาก เยอะมาก แต่คนที่เดินอะบางมาก <laughs> คือคนที่มาน้อยมากเลยนะ ก็ยังมีขนมจีนหรือแบบเออมีอาหารเวลาที่มาเดินนะ ก็เราก็จะได้เห็นของแปลกๆใหม่ๆบ้างนะ ที่เขาก็มาจากหลายจังหวัดนะ ซึ่งก็มีแบบเออพวกน้ำปั่นหรือมีทั้งของคนในพื้นที่แล้วก็มีมาจากต่างจังหวัดด้วยนะ ที่เขาจัดงานนะ ก็บางคนก็เออก็เป็นความแปลกดีนะสำหรับขนมครกนะ คือปกติเราก็เออไม่เคยเห็นอาหารหรือขนมบางประเภทนะ แต่เวลาที่เรามาเดินในงานอย่างเงี้ย เราก็จะได้เห็นของแปลกๆใหม่ๆบ้างนะ อย่างแบบอันนี้นะไส้กรอกอีสานแบบทอดนะ ซึ่งของทอดก็มีเยอะมากนะ แล้วก็มีแบบอันนี้นะเขาบอกเขามาจากกระบี่นะคะสำหรับลูกชิ้นทอดนะเอออร่อยมากนะ <laughs> ก็ถ้ามานี่คือต้องแบบ ไม้ละสามบาทนะ ไปลองชิมกันดูนะ ซึ่งก็แล้วแต่ชอบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งของย่างขนมอาหารพร้อมทานนะ ไม่ว่าจะเป็นหอยทอดหรือแบบ เออซีฟู้ดก็มานะ <laughs> แล้วก็ขนมผลไม้อะไรอย่างนี้นะโอ้โหเกาลัดนี่ต้องมีนะ เวลามีงานเทศกาลนะ ก็ลองแวะลองกินนะ ลองมาเที่ยวกันดูนะ ของที่ไม่เคยเห็น ก็จนกว่าจะหมดงานนะ แปดถึงสิบเอ็ด พฤษภา